กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอโอ๊ตครับวันนี้เสียงโคตรดังเลยเพราะว่าเราอยู่กันที่ อาร์ ซี เอ เห็นอย่างนี้คืองานอะไร Atlantis water festival นะครับผมก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆที่ให้เราเข้างานนะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายเก็บบรรยากาศกันเล่นสงกรานต์ไม่ได้เล่นมาสิบปีแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยครับผม อาจอย เปียกมอมแมมเป็นหมาเลยรู้สึก บวมๆต้นจมูกเหมือนสิวจะขึ้น สงสัยต้องรีบกลับไปล้างหน้าก่อนละไม่ไหวแล้วฮะโอ้ยตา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 ยนะครับผมก็จบไปแล้ว กับสงกรานต์เดี๋ยวตอนนี้คงต้องกลับไปหาที่ล้างหน้าก่อนรู้สึกว่าสิวกำลังจะขึ้นก็จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาว่าจะแวะเซเว่นก่อนมันแถวนี้จำได้ว่ามีเซเว่นอยู่นะครับก็น่าจะมีผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหลายๆตัวไม่พูดนะเพลงไปล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายว่าทำไมเราต้องล้างหน้าแล้วผลิตภัณฑ์ล้างหน้ามีกี่แบบกี่ตัวทำไมมันถึงต่างกันมีหลายยี่ห้อแล้วจะเลือกใช้อะไรดีเดี๋ยวไปอธิบายกันให้ฟังเลยครับผม
A few moments later.
โอเคครับในโซนในเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะก็จะมีพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะฮะก็ทุกที่แหละมันมีขายอยู่แล้วในเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะอันนี้ให้ดูก่อนทีนี้คือมันมีหลากหลายยี่ห้อมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรไปไหนๆก็มาแล้วซื้อตัวเดียวก็น่าจะพอใช่ไหมแต่ว่าเพื่อการ review ให้ทุกคนดูครับเราจะไม่เอาตัวเดียวแน่นอนครับอันเนี้ย Smooth E คือเราเห็นกันมาตั้งแต่แบบสามสิบปีก่อนแล้วนะเป็นแบรนด์อยู่นานแล้วก็มีพวกนีเวียนะครับแล้วก็มียี่ห้ออะไรวะ ไม่รู้ครับผมแต่เอาเป็นว่าคือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการล้างหน้านะครับก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกัน
แบบกลับมาถึงสตูนะฮะก็สอยเซเว่นอีเลฟเว่นไปไม่รู้ว่าเห็นไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะสอยมาทั้งหมดสี่ตัวนะฮะนี่แต่แทนแทนเยอะแยะมากหมดเลยซึ่งเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือสามารถหาได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะก็อย่างที่แวะเซเว่นกันเมื่อกี้แหละนะมันก็มีอยู่หลายชั้นคือในเซเว่นเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายชั้นอยู่ใช่ไหมครับที่แบบมีของมากมายแต่ที่แน่ๆมันจะต้องมีแน่ๆหนึ่งมุมก็คือมุมที่ขายเกี่ยวกับพวกเวชสำอางต่างๆนะครับเครื่องสำอางผู้หญิงคงครีม whitening whitening กันด่งกันแดดกระทั่งเจลล้างหน้าสำหรับรักษาสิวมันก็มีขายในเซเว่นนะครับซึ่งมันหาไม่ยากเลยนี่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรใช้ตัวไหนแล้วไอ้คุณสมบัติพวกนี้ มันช่วยให้เรารักษาสิวจริงเหรอคำตอบก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ช่วยในการรักษาก็ช่วยไหมก็ช่วยมันไม่ใช่ยาเว้ยแกก็ต้องเข้าใจก่อนว่าครีมพวกเนี้ยมันไม่ใช่ยาดังนั้นในการรักษาเนี่ยพี่หมอจะพูดในลักษณะของ non medicine นะครับก็คือการไม่ได้ใช้ยาคำว่ายาในที่นี้คืออะไรบ้างยาฆ่าเชื้อสิวยาทาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้พวกนี้คือเป็นกลุ่มที่เอาไว้รักษาจริงๆแต่มันไม่ได้มีผลในการรักษาทางตรงก็จริงแต่ว่ามันช่วยในการรักษาทางอ้อมครับพี่คิดว่ามันคือการป้องกันมากกว่านะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันในแต่ละส่วนประกอบนะครับซึ่งจะบอกว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ของทุกๆผลิตภัณฑ์เลยใส่คล้ายๆกันครับแต่ว่าจะมีต่างกันนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่แบรนด์กันละกันนะฮะแต่ว่าพี่หมอขอพูดแยกออกเป็นสี่หัวข้อด้วยกันหนึ่งคือเกี่ยวกับพวก breaking pimple formation อันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่ามันทำให้เกิดการแตกตัวของพวกต่อมไขมันหรือเซลล์ไขมันครับปกติพวกเซลล์ไขมันเนี่ยมันต้องรวมกันเป็นก้อนใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีใส่สารอะไรบางอย่างทำให้ไขมันมันเกิดการแตกตัวนั่นเองนะครับอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของ oil control oil control เราจะควบคุม oil ได้ยังไงเพราะว่าพี่หมอเคยบอกใช่ไหมว่าสาเหตุสำคัญคือไขมันบวกกับเชื้อถึงกลายเป็นสิวถ้ามีเชื้อสิวแต่ไม่มีไขมันสิวก็ไม่เกิดครับดังนั้นกระบวนการของ oil control ก็คือเราจะไปทำการยับยั้งไม่ให้ตัวต่อมไขมันเนี่ยมีการผลิตไขมันออกมามากเกินไปอ่าหรือว่าช่วยจับไขมันนั่นเองครับผมสามก็คือเป็นเรื่องของ hydration นะครับหรือว่าความชุ่มชื้นของผิวนั่นเองซึ่งมันก็จะมีใส่สารต่างๆนู่นนั่นนี่ที่เอาไว้สามารถเคลือบผิวป้องกันผิวได้คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วไขมันมีประโยชน์ไขมันนะมีประโยชน์ในการป้องกันใบหน้าเราจากอะไรจากการระเหยน้ำครับหน้าเราพี่เคยไม่ออกเคยพูดไปในคลิปกันก่อนนะครับว่าเราต้องกินน้ำเยอะๆใช่ไหมกินน้ำเยอะเพื่ออะไรเพราะถ้าเกิดผิวมันชุ่มชื้นไขมันจะน้อยลงเองโดยธรรมชาติเช่นเดียวกันครับนั้นบางคนก็กินน้ำก่อนน้อยอะไรก็น้อยซึ่งร่างกายมันต้องผลิตไขมันออกมาเพื่อมาปกป้องผิวอยู่แล้วเพื่อไม่ให้เราระเหยน้ำอะว่าง่ายๆดังนั้นถ้าไขมันเยอะขนาดนั้นอะโอกาสเป็นสิวมันก็เยอะตามนะครับแล้วหน้าก็จะแห้งตามไปด้วยเพราะว่าเสียความชุ่มชื้นดังนั้นไอ้พวกครีมไอ้พวกเนี้ยเขาก็จะมีการใส่สารบางตัวอีกเหมือนกันซึ่งทำให้มันขจัดความมันไปได้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วมันจะเคลือบผิวครับทำให้รักษาความชุ่มชื้นของผิวว่าง่ายคือมันทำหน้าที่แทนอีไขมันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มันไงก็เลยไม่เกิดสิวนั่นเองแล้วหัวข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการกระจัดรอยดำคือต้องบอกก่อนว่าการที่สิวมันน้อยลงหรือว่าเราลดขนาดของสิวลงได้ลดการอักเสบของสิวลงได้มันก็ลดโอกาสที่จะเกิดรอยดำใหม่นั่นเองซึ่งที่เขาบอกว่าลดได้จริงๆแล้วคือมันไม่ได้ลดของเก่านะครับครีมหรือว่าเจลพวกนี้ล้างหน้าไม่ได้ลดรอยดำของเก่าแต่มันทำให้รอยใหม่ไม่เกิดขึ้นและรอยเก่ามันจะค่อยๆจางหายลงไปเองทำให้ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันลดริ้วรอยได้อ่ะนั่นก็จะบอกออกเป็นสี่กลไกนี้นะครับแล้วถามว่าในสี่อันเนี้ยเขาใส่สารอะไรลงไปบ้างในทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับพี่หมอก็ลองหา research มาดูนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็แล้วแต่สูตรของแต่ละที่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยใช่ไหมแต่พี่หมอไปเจออยู่อันนึงเว้ยก็คือเป็นตัวเดียวเลยก็คือของ Smooth E นะตัวนี้ซึ่งเขาค่อนข้างใจป้ำต้องบอกว่า Smooth E เปิดมาสามสิบกว่าปีใช่ป่ะก็ค่อนข้างเก่าในวงการฮะรู้มาว่าได้เปรียบตัวอื่นยังไงก็คือถ้าเข้าไปในเว็บเขาอ่ะเขามีการแปะข้อมูลงานวิจัยที่สนับสนุนเกี่ยวกับพวกสารต่างๆที่ใส่ลงไปคือไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นไม่ดีนะแต่ว่าแบรนด์อื่น อื่นอ่ะพี่ไปหาข้อมูลในเว็บเขาเขาไม่บอกไงก็พี่เขาพอเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องความลับทางการค้าเดี๋ยวใครขโมยสูตรอะไรอย่างนี้ไปแต่แกเข้าใจมาว่าเดี๋ยวนี้แบรนด์มันออกมาเยอะอ่ะมันทำมาเยอะมากที่เกี่ยวกับการล้างหน้าล้างสิวนี่มันแค่สี่นะจริงๆแล้วถ้าไปดูใน shop จริงๆอย่างพวก Boots Watsons หรือว่า EVEANDBOY คือแม่งเยอะมากมีเป็นสิบ สิบยี่ห้อแล้วจะเลือกอันไหนดีอ่ะซึ่งทุกอันพี่ลอง search ไปแบบมั่วๆครับไม่ได้มั่วหรอกก็คือตั้งใจไปหาในเว็บเขาแหละมันไม่มีมันไม่มีมีของอินเนี่ยของ Smooth E ซึ่งเขาก็แปะเอาไว้ซึ่งพี่มั่นใจว่าต่อให้เขาแปะเอาไว้เพราะอะไรพี่มั่นใจว่าเขาอะบริสุทธิ์ใจเว้ยที่ให้เราตรวจสอบได้ว่ามันมีงานวิจัยอะไรบ้างที่รองรับเกี่ยวกับตัวที่เขาใส่ลงไปแต่พวกแกคงไม่อ่านกันพี่มั่นใจว่าแกไม่อ่านแน่นอนเพราะว่าเทคมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษยาวๆเช่นแบบนี้ฮะ อ่าแค่ลำพังเป็นภาษาอังกฤษกูก็ลำบากแล้วนะข้างในยังเป็นภาษาแพทย์อีกนะครับแล้วก็มี paper ยาวๆอย่างเงี้ยเป็นปืดๆอะทีละแบบหลายหน้าต่อหนึ่งสารนั่นหมายความว่าแกคงไม่อ่านอะดังนั้นเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังแบบทีละตัวแล้วกันครับที่พี่ไปอ่านของทาง Smooth E ก็ต้องขออ้างอิงจากเว็บเขานะฮะก็ขอขอบคุณด้วยที่อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ปิดบังข้อมูลให้เราสามารถตรวจสอบได้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันเพื่อนๆคือขออ่านโพยนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่ามันงานวิจัยอันเนี้ยคือพี่พยายาม <coughs> พยายามสรุปให้มันเป็นภาษาคนละแต่ว่าถ้าเกิดพี่ไม่จดอะแล้วพี่พูดปากเปล่ากูพูดไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะโอเคครับในบรรดาทุกๆตัวเนี่ยที่มีใส่เหมือนกันอย่างทั้งสี่ตัวเนี้ยที่พี่หยิบขึ้นมาใช่ไหมครับนะพวกนี้นะจะมีใส่ตัวกลีเซอรีนครับผมหรือว่าเป็น glycolic acid ก็ได้นะครับถามว่าไอตัวเนี้ยช่วยอะไรคือตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ผลัด เซลล์ผิวถามว่าการผลัดเซลล์ผิวมันช่วยอะไรการผลัดเซลล์ผิวนะครับคือปกติต้องเข้าใจก่อนว่าผิวหนังของเราหนังกำพร้าหนังกำพร้าเป็นชั้นที่มักจะมีสิวมาอาศัยอยู่นะครับซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นชั้นย่อยๆๆๆอีกห้าชั้นขึ้นภาพอันนี้คือ anatomy นะครับของผิวหนังของเราในชั้นกำพร้าเห็นไหมแบ่งเป็นชั้นๆซึ่งปกติหนังชั้นบนสุดหรือว่าที่เป็นขี้ไคลของเราที่ขัดออกอ่ะมันจะหลุดลอกไปก่อนพอหลุดลอกปุ๊บชั้นล่างก็จะถูกสร้างใหม่ขึ้นมาที่ชั้น basal ถูกสร้างขึ้นมาปุ๊บก็จะดันดันขึ้นมาทำให้สิวที่ฝังอยู่ในชั้นต่างๆมันโดนดันขึ้นมาผลัดเซลล์เร็วขึ้นนะหมายความว่าสิวก็มีโอกาสที่หลุดมาข้างนอกเร็วขึ้นโอกาสกดออกก็ง่ายขึ้นด้วยอ่ะดังนั้นถามว่าพวกนี้มันก็จะช่วยได้นะครับอ่ะก็ถือว่าอันนี้อ่านมามีทุกตัวแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาใส่จริงๆหรือเปล่านะอันนี้ก็อ่านตามที่เขามีครับนะแล้วก็อันต่อมาครับผมก็คือจะเป็น tocopherol ครับผม tocopherol คือจะเป็นสารตัวหนึ่งนะครับที่มันจะทำการยับยั้ง free radical หรือว่าทำให้พวกต่อมไขมันนะมาทำงานน้อยลงอ่าประมาณนี้มันสามารถควบคุมความมันได้ซึ่งถามว่ามันก็ไม่ได้ไปจัดการต่อมไขมันทุกต่อมไม่ให้ทำงานนะหมายความว่ามันจะคัดเลือกครับว่าต่อมไหนที่ทำงานได้ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ครบวงจรของมันอ่ะอ่ะเพราะทำให้มันเกิดไขมันเหลวคือต้องบอกว่าไขมันอ่ะมันมีหลายรูปแบบหลายพันธะถ้าเรียนวิทยาศาสตร์มาน้องจะรู้ว่ามันมีทั้งไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวมีรูปแบบหลายฟอร์มของไขมันมากเว้ยซึ่งผิวหนังบนหน้าเราก็มีอย่างการผลิตอย่างนั้นเช่นกันครับไขมันที่มันผลิตออกมาแล้วบางทีเห็นมาหน้าเรามันๆแล้วแบบมันมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นหืนๆออกมาด้วยอ่ะเออก็เพราะว่ามันเป็นไขมันไม่อิ่มตัวไงอ่ามันก็เลยทำให้สามารถรับอากาศเข้าไปได้แล้วจะมีกลิ่นหืนออกมาได้นั้นบางคนก็สังเกตที่มีมันเยอะๆหน้ามันมันเยิ้มๆมีต่อมไขมันทำงานดีๆกลิ่นตัวจะค่อนข้างแรงนะรวมถึงหน้าน้องด้วยหน้าหน้าน้องจะมีกลิ่นนะครับซึ่ง tocopherol อ่ะก็จะมีการใส่ลงไป อ่าในสี่ตัวเนี้ยที่พี่อ่านก็คือมีของ Smooth E ที่ใส่ tocopherol เข้ามานะครับนะแต่ว่าตัวอื่นก็น่าจะใส่เป็นสารอื่นอะแต่เผอิญว่าพี่หางานวิจัยอ่านไม่เจออันนี้เป็นความได้เปรียบนะคือพี่รู้แหละว่าน้องอ่ะไม่เช็คแต่ว่าถ้าเป็นพี่อ่ะพี่เป็นหมอพี่ก็เช็คไงถูกไหมดังนั้นคนอื่นเขาเขียนว่าเขาใส่สารตัวอื่นลงไปเพื่อทำให้เกิดผลเหมือน tocopherol เหมือนกันแต่พี่อ่านไม่เจอครับ <laughs> หาอ่านไม่เจอก็ถ้าเกิดแต่ละแบรนด์บริสุทธิ์ใจก็ลองขึ้นขึ้นให้น้องๆอ่านกันหน่อยก็ดีนะฮะแต่ว่าพวกเองก็ไม่อ่านอยู่ดีอ่ะกูพูดไปวนมาทำไมวะอ่านอย่าลืมตัดทิ้งด้วยนะถ้าฟังไม่รู้เรื่อง โอเคครับผ่านไปสองตัวแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นพวก salicylic acid อ่าถามว่า salicylic acid ทำอะไรได้พอขึ้นชื่อว่า acid ทั้งหลายครับตระกูล acid acid คือพวกกรดใช่ไหมหนึ่งเร่งการผลัดเซลล์แน่ๆนะครับสอง salicylic acid สามารถทำให้จับตัวกับไขมันแล้วดึงออกไปได้อ่ะดังนั้นที่เวลาน้องล้างหน้าแล้วมันรู้สึกมันเอียดเอียดเอียดแล้วแบบเฮ้ยหน้าหน้ามันเกลี้ยงดีอ่ะก็เพราะว่าตัวนี้แหละมันไปจับกับไขมันครับนะแล้วมันก็ล้างออกไปเลยนะแต่ว่าที่พี่หมอเน้นจริงๆนะครับคือพี่หมอเน้นเรื่องของออร์แกนิกมากกว่าคือเน้นในรูปแบบของว่าไม่ใช่สารเคมีสังเคราะห์อ่ะถ้าเกิดยิ่งใช้ส่วนผสมของธรรมชาติมากขึ้นเท่าไหร่มันก็ยิ่งปลอดภัยต่อหน้าน้องมากขึ้นเท่านั้นนะเพราะว่าหน้าแต่ละคนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าที่เราหยิบมาเนี่ยสี่ห้ายี่ห้อเราจะแพ้ยี่ห้อไหนนะครับถ้าส่วนใหญ่น้องใช้ยี่ห้อไหนแล้วน้องไม่แพ้น้องจงระลึกไว้ว่าอย่าไปเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยโอเคไหมในบรรดาสี่ตัวเนี้ยอ่ะที่พี่หมอเห็นนะครับนี่ก็มีคู่นี้อีกเหมือนเดิมนะฮะก็คือมีการใส่ส่วนผสมของธรรมชาตินะครับเช่นแบบเป็น coco glucoside อ่ะตัวนี้ก็คือมันจะทำให้มีการจับกับไขมันได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้ล้างหน้าได้สะอาดมากขึ้นด้วยแล้วก็ลดการระคายเคืองของผิวหน้าด้วยนะประมาณนี้นะจ๊ะส่วนตัวต่อมานะครับที่จะบอกว่าก็ทุกยี่ห้อก็ใส่แหละอันนี้พี่หมอก็เห็นว่าเขาใส่แล้วตัวเดียวกันด้วยนะฮะก็คือไอ้พวกสาหร่ายทะเลทั้งหลายไอ้พวกจะเป็นจะเป็น seaweed เป็นพวกเอาเจลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะถามว่าพวกตระกูลสาหร่ายทะเลช่วยอะไรสาหร่ายทะเลนะครับสารสกัดจากพวกนี้มันช่วยทำให้รักษาความชุ่มชื้นก็อีกเป็นตัว barrier นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับคอยคุมผิวเอาไว้แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นใต้ผิวเราตลอดอ่ะดังนั้นสังเกตว่าทุกตัวที่พี่หมออ่านมาไม่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อเลยยาฆ่าเชื้อในที่นี้ทางการแพทย์ก็คือพี่หมอขอเรียกว่า antibiotic ละกันนะครับอ่าซึ่งมันก็จะมียาเยอะแยะมากมายที่เป็นยาฆ่าเชื้อแต่ปกติยาฆ่าเชื้อพวกเนี้ยเราไม่ใช้พร่ำเพรื่อเราใช้ก็ต่อเมื่อเราไม่สามารถควบคุมปริมาณเชื้อบนหน้าได้นะครับเราถึงจะเริ่มใช้ antibiotic นั่นเองถ้าเกิดผสม antibiotic ลงไปในพวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นน้องจะเกิดการดื้อยาครับผมนะดังนั้นบางยี่ห้อที่มันไม่ได้ผ่านอย.หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการผสมพวก antibiotic ไปอู้ใช้แล้วสิวรักษาดีเหอะอู้รักษาดีมากๆเลยมันจะไม่ดีได้ยังไงล่ะก็มันใส่ antibiotic ลงไปแต่ถามว่ายิ่งใส่ไประยะนานๆน้องจะดื้อยาครับทำให้อีกหน่อยหน้าน้องจะสิวเหอะเต็มไปหมดเลยครับนะดังนั้นการใช้ยาทั้งหลายที่เป็นเกี่ยวกับยารักษายาซื้อมากินเองหรือมาทาเองกรุณาให้แพทย์เป็นคนจ่ายนะครับเพราะว่ามันจะมีการควบคุมปริมาณยาแล้วก็คำนวณแล้วว่าเออสำหรับน้องอายุเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ควรใช้ยาปริมาณเท่าไหร่กินเท่าไหร่ถึงจะรักษาปัญหาของหน้าน้องได้นั่นเองดังนั้นในผลิตภัณฑ์เวชสำอางพวกนี้นะครับก็เท่าที่อ่านๆดูนะครับก็จะมีเนี่ยเขาพยายามเน้นส่วนผสมของธรรมชาตินะครับน่ะก็ตัวนี้ ถ้าเกิดน้องๆอยากจะลองอ่านแบบอ่านเองอ่ะไม่ให้พี่หมอมาสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่หมอทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างใต้แล้วกันนะครับลองไปอ่านดูแล้วกันก็นั่นแหละในเวลาทุกเจ้าตอนนี้พี่หมอเจอของในเว็บของ Smooth E ตัวเดียวนะฮะที่เขาเปิดเผยข้อมูลแบบสาธารณะให้น้องไปอ่านกันได้นะครับโอเคครับสรุปปิดท้ายนะครับถามว่าแล้วพี่หมอให้คำแนะนำยังไงดีสำหรับแพทย์นะครับขอบอกว่าการเริ่มต้นรักษาสิวที่ดีนั่นคือการล้างหน้าครับน้องถ้าน้องล้างหน้าดีกำจัดไขมันได้ดีรักษาความชุ่มชื้นได้ดีสิวใหม่ก็จะไม่ขึ้นนะครับส่วนเรื่องการรักษาสิวเก่าเนี่ยก็ไปรักษาให้ถูกต้องวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดสิวการฉายแสงการใช้ยาเดี๋ยวขอยกไปใน part ต่อๆไปนะครับที่จะเป็นเรื่องการรักษาแบบทางการแพทย์จ๋าๆเลยนะในเรื่องการรักษาทางการแพทย์ว่าถ้าเกิดต้องใช้ยาต้องใช้หัตถการเลเซอร์อะไรต่างๆต้องใช้อะไรบ้างทำยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับนะดังนั้นวันนี้ก็แนะนำว่าน้องอย่าลืมล้างหน้ากันด้วยรักษาใบหน้าให้สะอาดแล้วป้องกันสิวใหม่ไม่ให้ขึ้นนะจ๊ะแล้วก็นะส่วนตัวพี่หมอฐานะแพทย์ก็ขอแนะนำว่าให้ใช้อะไรอยากให้ใช้ตัวที่น้องเขาเรียกว่าดีน้องชอบอะนะแล้วก็ใช้ตัวที่มันสามารถพิสูจน์ได้หรือว่ามันมีงานวิจัยรองรับเพราะว่าอย่างน้อยพี่มั่นใจว่าถ้าเป็นเรื่องงานวิจัยเขาก็จะมีการสะสมอ่าข้อมูลรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็มาสรุปเป็นงานนะครับอ่ามันก็จะมีตัวอย่างคนทดลองใช้อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบกี่แสนคนกี่ล้านคนทั่วโลกเขาก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้แล้วเขาก็สรุปออกมาเป็นงานนะครับดังนั้นการที่มีงานวิจัยออกมาให้เราได้อ่านกันนั่นหมายความว่ามันเป็นตัวการันตีถึงความปลอดภัยและก็ความ safe นั่นเองนะครับก็พี่หมอก็พูดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าส่งต่อไปถึงทุกๆเจ้าแล้วกันนะว่าถ้าเกิดอยากบริสุทธิ์ใจก็จงแปะงานวิจัยต่างๆที่สนับสนุนสินค้าของท่านนะครับให้ทุกคนได้ตรวจสอบกันนะฮะตอนนี้ Smooth E เขานำไปแล้วหวังว่าทุกคนจะทำตามนะจ๊ะโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้กับพี่หมอด้วยนะครับจะได้มีเป็นแรงบันดาลใจให้ทำคลิปความรู้พวกนี้มาให้น้องๆดูกันต่อไปนะครับแล้วก็เราอัพคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงตรงนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันนะจ๊ะเรื่องสิวยังไม่จบนะจ๊ะยังเหลืออีกหลาย part นะกะว่าดูสิว The Series จบปุ๊บทุกคนน่าจะหายสิวกันและหน้าใสปิ๊งแน่นอนครับดูหน้าพี่หมอ นะครับการดูแลตัวเองอันนี้คือขนาดล้างแล้วนะคือจะบอกว่าไปเล่นสงกรานต์ทีไรเนี่ยมันจะมีสิวขึ้นมาเนี่ยอ่ะทุกคนดูเห็นไหมถ้าเกิดไม่รีบล้างหน้าทันทีหลังเล่นเสร็จนะเว้ยพี่ว่าแม่งขึ้นเยอะกว่านี้นี่ขนาดแบบออกจากงานปุ๊บพี่ไปเซเว่นแล้วออกมาล้างเลยล้างเลยมันยังขึ้นอยู่หนึ่งเม็ด <laughs> เน้นว่าหนึ่งเม็ดนะครับนะที่เหลือก็ยังโอเคปลอดภัยดีนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แถมแทนโบนัสแถมท้ายนะครับเก็บความรู้สำหรับทุกท่านนะครับคำถามก็คือเคยได้ยินคำว่าโฟมมีฟองกับโฟมไม่มีฟองป่ะแล้วถามว่ามีฟองกับไม่มีฟองอันไหนมันดีกว่ากัน คำตอบก็คือแม่งมันไม่ต่างกันครับนะน้องจะโฆษณาแบบโฟมไม่มีฟองโฟมมีฟองน้องไม่มีผลอะไรเลยเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายมันจะมีฟองหรือไม่มีฟองมันอยู่ที่แกตีเว้ยพอแกตีมันเยอะๆมันก็ต้องมีฟองอยู่แล้วแกเข้าใจใช่ป่ะซึ่งมันให้ความรู้สึกนุ่มๆเฉยๆแต่ไม่ได้มีผลอะไรในการช่วยควบคุมความมันแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับอีสารที่ใส่ลงไปนั่นแหละว่ามันใส่สารอะไรเออซึ่งถ้าเกิดมันใส่สารพวกนี้มันจับกับไขมันได้ไปทำงานกับต่อมไขมันได้จบ action แค่นั้นไม่มีเกี่ยวกับฟองนะครับการที่ตีฟองไม่ทำให้หน้าน้องสะอาดขึ้นนะฮะมันก็เหมือนกับน้องทอดไข่เจียวอะนะถ้าเกิดน้องตีตีน้อยๆฟองก็น้อยไข่เจียวก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตีเยอะไข่เจียวก็ฟูน่ากินแค่นั้นเองแต่ถามว่าน้องกินได้ไหมมันก็แดกได้เหมือนกัน <laughs> นะครับนี่ก็คือเก็บความรู้ที่น้องๆหลายคนถามเข้ามาครับว่าพี่ครับโฟมมีฟองกับไม่มีฟองผมควรใช้แบบไหนดีน้องไม่ใช้ไปเถอะแม่งไม่ต่างกันน้องตีเยอะมันก็เป็นฟองเท่านั้นเองนะจ๊ะ